โดยมากก็ในกลุ่มที่เป็นคนไข้มะเร็งนะคะ คนไข้ที่เป็นเนื้องอกที่ยังไม่ใช่มะเร็งก็รักษาได้ หรือคนไข้ที่เป็นถุงน้ำที่แนวโน้มมันจะเปลี่ยนเป็นมะเร็งในอนาคต หรือว่าถุงน้ำเฉยๆก็ได้เหมือนกันค่ะ ในกรณีที่ถุงน้ำเขาเรียกว่าซิสที่ตับมีขนาดใหญ่ทำให้คนไข้อึดอัด พวกนี้ก็รักษาผ่านทางกล้องได้เหมือนกัน ข้อดีแผลเล็กเจ็บน้อยฟื้นตัวไวเสียเลือดน้อย อันนี้เป็นหลักพื้นฐานของการผ่าตัดทางกล้อง ข้อจำกัดก็มีในกรณีที่สมมุติว่าเนื้องอกหรือมะเร็งอันนั้นน่ะมีขนาดใหญ่ แล้วก็พื้นฐานตับที่บางคนตับแข็งมาก การหยุดเลือดของตัวตับเองบางทีอาจจะยากกว่าคนที่พื้นฐานสุขภาพตับดี แต่ว่าโดยมากที่มันจะ limit เลยก็คือเรื่องขนาดของตัวก้อนที่จะทำมากกว่า ปัจจุบันเรื่องอายุหรือโรคประจำตัวไม่มีข้อห้ามในการผ่าตัดผ่านกล้องแล้วนะคะ ก็คือจริงๆเนี่ยสามารถลุกขึ้นได้เลย แต่ถามว่าคนไข้จะไม่เจ็บเลยก็คงจะไม่ได้ขนาดนั้น ก็คงจะมีบ้างเพราะว่าการใส่แก๊สเข้าไปเนี่ยมันจะค่อนข้างรบกวนผนังหน้าท้องมันจะมีความเจ็บอยู่นิดนึงนะคะ พวกนี้ก็จะฟื้นตัวเร็วมาก เพียงแต่ว่าวันแรกต้องฝืนนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้เจ็บเท่ากับ 0% อันนี้ข้อแรกนะคะ ข้อ 2 คือการส่องกล้องในกลุ่มคนไข้ที่ผ่าตัดพวกมะเร็งตับเนี่ยมันจะใช้เวลานานประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีผลต่อการดมยาสลบที่ใช้เวลานานนิดนึง หลังผ่าตัดเนี่ยเราต้องรีบลุกหรือว่าบริหารปอดตามที่นักกายภาพเขาแนะนำมันจะมีคล้ายๆกับตัวลูกลอยก็จะทำให้ปอดเราไม่แฟบ ก็คือสามารถไปใช้ชีวิตตามปกติได้ ไม่ได้มีปัญหาข้อห้ามอะไร เพราะว่าไม่ได้เป็นแผลใหญ่ ไม่ได้ต้องการการพักฟื้น หรือว่าต้องรอให้มีความแข็งแรงของผนังหน้าท้องก่อน เราจะไปออกกำลังกายไปอะไรได้หมด